สวัสดีอีกเช้า เออ โอเคเนาะลูกเนาะมื้อนี้แม่จะให้ขั้นตอนของการล้างเท้า โอเคป่ะลูกพร้อมบ่พร้อมเนาะลูกเนาะพร้อมพอพร้อมเสร็จปุ๊บอันนี้เนี่ย อันนี้ล้างเท้าเดี๋ยวลูกจะเป็นด้านบริการลูกค้า บ่คิดเงิน ตรงนี้จะบ่คิดเงินเด้อลูกนะคือจังลูกเขาไปร้านนวดร้านเสริมสวยร้านหยังต่างๆเนี่ยเขาเจ้ามีการล้างเท้าเนี่ยเขาจะประทับใจบ่ลูกประทับใจไปดิลูกมองกะละมังใบแรก กะละมังใบแรกมีหยังอยู่ลูก มีมะกรูดน้ำหยังลูก น้ำหยังน้ำอุ่นเอาหยังแช่ไว้ เอามะกรูดกับสบู่แช่ไว้ แช่ไว้ให้มันให้มันเปื่อยๆแล้ววันนี้ลูกเห็นถ้วยน้อยๆมีหยังเกลือหยังลูกเกลือสปาเอากลุ่มนี้นั่งลงก่อนก็ได้ลูกหยิบขึ้นมาทีละอย่างมีเกลือสปา แม่นบ่มีเกลือสปาโอเคเนาะเกลือสปาเด้อลูกเด้อเกลือสปาแล้วก็มีกล่องสบู่มีแป้งแม่นบ่แป้งยังเอาใส่กะละมังลูกแป้งเอาไว้ข้างนอกก่อนแป้งไว้ข้างนอกก่อนแต่สบู่แช่ไว้เลยลูกมันจะได้ผุเนาะลูกเนาะสบู่แช่ไว้ก่อนเลยลูกเสร็จเรียบร้อยลูกค้ามาถึงบัดนี้ลูกค้ามาถึงถ้าได้รับการบริการที่ดีลูกค้าจะอยากมาหาเขาอีกบ่ลูกจะอยากมา เขาก็ยืนก็ลูกยืนขึ้นสมมุติว่าลูกค้าป้าตาลีตาเลือกรับลูกค้าเออรับลูกค้าบัดนี้ถ้าลูกค้านุ่งกางเกงถ้าลูกค้านุ่งกางเกงที่ขารัดๆขึ้นแมงเสียนะลูกลูกจะไปเฮ็ดเด็ดขาดเด้อลูกนะมันอันตราย ลูกนึกถึงคืออีลาสติกมันรัดนะลูก เวลาลูกฮื้อกางเกงขึ้นมาถึงตรงเนี้ย ถ้ามันรัดนะลูกมันจะอันตรายกับลูกค้าได้ เนาะลูกเนาะมันจะอันตรายกับลูกค้าได้เด้อเพราะฉะนั้นจำตรงนี้ จำตรงนี้ไว้ลูกเขาจะต้องหากางเกงให้ลูกค้าเปลี่ยน หากางเกงลูกค้าเปลี่ยนแบบนี้เลยวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนกางเกงตายคักๆออกบ่ได้บ่เดี๋ยวมันต้องได้หยังลูก ได้ใส่บริการ แม่นบ่อ้าวลูกก็เชิญลูกค้านั่งบัดนี้ให้ลูกค้านั่งลูกเออเชิญลูกค้านั่งพอนั่งเสร็จปุ๊บโอ้ห่วยแม่นหยังเออพอนั่งเสร็จปุ๊บบัดนี้อีหล่าก็ยกมือใส่หน้าอกขออนุญาตสัมผัสร่างกายเอาผ้าขึ้นไปวางตักพื้นหนึ่งวางตักเจ้าของ พื้นหนึ่งเออแล้วก็ผ้าพื้นใหญ่ วาง วางแบบวางหน่อยๆเด้อลูกเด้อวางตักหนักๆหนักๆเลยลูก วางนี่แหละวางแบบนี้แหละพับยุ่งสิละลูกบ่ต้องขี้ออกเออเอาขึ้นไปวางทับตักขึ้นไปสูงๆลูกมันสิเลอะมันสิเลอะของเฮา เออ ลูกหลานฟังให้เข้าใจอย่านอกเหนืออย่านอกเหนืออย่านอกเหนือนี่คือของจริงลูก อันเมื่อกี้คือของหยังของซ้อม เมื่อกี้คือของซ้อมลูกอันนี้คือของจริงถ้าลูกซากลูกก็ได้ซาก ถ้าลูกเร็วลูกก็ได้เซลไปดิเอามือซ้อนขาลูกค้าขึ้นไปสองข้าง อย่าตีขาลูกค้าเด้อเอาขึ้นไปแล้วก็เว้าพร้อมกันปะเนี่ย เปิดหนึ่ง ดึงหนึ่งว่าวน้ำลูกเปิดสองดึงสองเปิดสามดึงสามเปิดสี่ขึ้นเหนือเก้าอี้ เอากางเกงขึ้นเหนือเก้าอี้ลูกสอดเข้าไปใต้เก้าอี้เลยนั่นแหละเอาไปเปิดอีกครั้งหนึ่งว่าพร้อมกันมาเนี่ยเปิดหนึ่งดึงหนึ่งเปิดสองดึงสองเปิดสามดึงสามเปิดสี่สูงเท่าไหร่ยิ่งดี เอาดันกระมังที่มีสบู่มะกรูด น้ำอุ่น ไปวาง ขาลูกค้าวางลง ขาลูกค้าวางลงแช่ในน้ำอุ่นที่มี มืออย่าออกลูกมืออย่าออกมือจับต่อเลยบีบมาเนี่ย เอาท่องไว้ก่อนลูกในกระมังใบนี้จะมีสบู่มะกรูดน้ำอุ่น เอาบีบตรงนิ้วมาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า กำหนึ่งและนิ้ว หนึ่งสองสามสี่ห้ากำกลางหลังเท้า หนึ่งสองสามสี่ห้ากำสี่หลังเท้าหอบน้ำ หอบน้ำถึงสี่บนกำลงหนึ่ง หอบน้ำถึงสี่บนกำลงสอง หอบน้ำถึงสี่บนกำลงสามถูสบู่ถูสบู่ถูยังแห้งสบู่เป็นฟองหนึ่งสบู่เป็นฟองสองสบู่เป็นฟองสามสบู่เป็นจุดสี่ห้า หอบน้ำที่มีสบู่ หอบน้ำที่มีสบู่ถึงสี่ลูดลงหนึ่ง หอบน้ำที่มีเบ้าน้ำลูกสบู่ลูดลงสองบรีบนะลูกนะเวลาเรียนบรีบลูกหอบน้ำที่มีสบู่ลูดลงสามหยิบมะกรูดเอาขาเดียวก่อนหยิบมะกรูดหยิบมะกรูดถูมาเนี่ยลูก ถูจุ่มอย่างก้อนลูกจุ่มเกลือสปา เอาเข้าไปในร่องที่ก้อย ก้อยและนาง กลางและนาง กลางและชี้ ชี้และโป้งจกล่องโป้ง จกล่องโป้งและ ชี้ กลางและ ชี้ นางและ ก้อย อ้าวมาเนี่ยขัดทั้งนอกมาเนี่ย ขัดนอกหนึ่งกลางสี่ขึ้นมาหลังเท้าสี่กลางหนึ่งทางใน หนึ่งกลางสี่เน้นส่วนเท้า เออ เน้นส่วนเท้าลูกกลับมือมาจังซี่ลูกกลับมือมาจังนี่กลับมือมาจังซี่ลูกเอาเน้น เออส่วนเท้าหนึ่งส่วนเท้าสองส่วนเท้าสามส่วนเท้าสี่ส่วนเท้าห้าหยิบมะกรูดมาเนี่ยหยิบมะกรูดสองแผ่น เออเข่าข้างเดียวเด้อลูกเด้อเฉียดสะท้อนขึ้นไปจากหนึ่งลูกโอ้จุ่มเกลือก้อนมาสั่นน่ะเห็นว่าเริ่มมีซื่อสัตย์กับลูกค้าเออจุ่มเกลือใส่น้ำน้ำเด้อลูกเด้อมันสิเจ็บเอาเขียดสะท้อนลูกเขียดสะท้อนเขียดสะท้อนก่อนเขียดสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงหนึ่งเขียดสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงกลางเขียดสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงสี่เน้นซี่จริงๆ เน้นซี่จริงๆเอามาแตะเกลือได้แตะเกลือแตะเกลือ เออตุ่มนอกตุ่มนอกบัดนี้ตุ่มนอก เอาตุ่มนอกตุ่มนอกตุ่มใน ตุ่มนอกเส้นตุ่มนอกตุ่มในลูกตุ่มนอกตุ่มในสี่ ตุ่มนอกตุ่มในกลางตุ่มนอกตุ่มในหนึ่งจุ่มเกลืออีกจุ่มเกลือจุ่มเกลือเออสันตะแคงสันตะแคงหนึ่ง หนึ่งลูกหนึ่งลูกจะตรงไหนเออสันตะแคงหนึ่งสันตะแคงกลางสันตะแคงสี่สี่จริงๆสี่จริงๆสี่จริงๆจุ่มเกลือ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 เออไปสี่เขียดสะท้อนสี่เขียดสะท้อน เออเขียดสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ตรงสี่ลงไปกลาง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 ลงไปหนึ่ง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 เน้นส่วนเท้าเน้นส่วนเท้าเออบัดนี้เอาจุ่มเกลือไปข้างพุ่นจุ่มเกลือไปข้างพุ่นเออข้างเดียวเอาเข้าไปล่องก็ลูกล่องก้อยก้อนก็ได้ก้อยกันนั่งโป้งหรือจะเอาล่องหยังก้อนลูกเอาล่องหยังก็ได้เว้าพร้อมกันมาเนี่ยก้อยและนางโป้งและกลางอย่างก็เว้าไปลูกเว้าไปโอ้ยมาขยันเถอะเนาะลูกสาวแม่นี่ โอ้ ไปลูกหล่ะ เอาบ่ปิดประตูอีกมาพี่ดูมาตรงพี่ดูโอ้ยมาตรงพี่ดูเออ
คนไปผู้เดียว
อันถ้าอยู่ฮอดปีนาเอาหันกลับขึ้นมา ไปพูดลูกไปพูดพูด ฮอดปีนาเงินเดือนจะขึ้นให้ เออเอาอย่าเอาเรื่องอื่น ฮอดปีนาถ้าอยู่ฮอดปีนาอีกจะได้เงินเดือนขึ้น
โอเคใช่ไหม
โอเคไปละฮอดปีนาจะได้เงินเดือนขึ้นแล้วลูกนะไปอยู่ปีนี้เอาแค่นี้ก่อนปีหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้อีกเออปีหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้
คือว่าบอกร้านว่าส่งรถหลายคน
<laughs> ยี่หลังคือภาษาเคอรี่หลุดวะเออปีหน้าขึ้นเงินเดือนให้เด้อลูกเด้อปีนี้เอาแค่นี้ก่อนปีนี้ช่วงทดลองงานถือว่าเก่งมากเอาทุกคนย่องพี่รัตก่อนหนึ่งสองสาม เออย่องเอื้อยก่อนเออเอาเอื้อยใส่เสื้อเอื้อยใส่เสื้อมาอันพักก่อนลูกใส่เสื้อใส่เสื้อจะเป็นเหลืองใส่อย่างอื่นเอาให้คนเดียวไปก่อนลูกเอออีหลับไปใส่เสื้องามๆก่อนลูกไปใส่เสื้องามๆก่อนเด้อลูกเด้อ ใส่เสื้องามๆแล้วไปนอนอยู่แถวนั้นละยืนอยู่แถวนั้นก่อนลูกยืนอยู่แถวนั้นผู้เดียวนะใส่เสื้อก่อนลูกใส่เสื้อคุณหมอ ใส่เสื้อคุณหมอก่อนลูก ไปปีหน้าเตรียมเงินเดือนขึ้นฉลอง ปีนี้เอาซ้ำนี่ก่อนลูก อีหลาอีหลาไปพร้อมกันลูกมันค่อยมวนไปพร้อมกัน เออเอานั่งอยู่ตรงนั้นก็ลูกนั่งพักก่อน นั่งใส่แอร์เย็นๆก็นี่แหละไปยืนใส่แอร์หายใจตีใส่แอร์ก็ลูก เฮ้ยบ่ให้นวดตอนนี้ให้น้องเขาจับกันเองก่อน เออให้น้องเขาจับกันเองก่อน เอาเขาจะพร้อมกันไหมอีกรอบนึงนะลูกนะจะพร้อมกันไหมอีกรอบนึงโอเคป่ะลูกเพราะว่าเอื้อยมีแปรงเอื้อยมีของแล้วเอื้อยมีอุปกรณ์นั่นน่ะขานั้นมีอุปกรณ์แล้วลูกมันจะได้น้ำกัน มันยังมาน้ำซาแท้อีหลามือนั่นอีหลาอย่าลืมให้ข้าเจ้าอย่างลูกให้ข้าเจ้าต้มน้ำอุ่นน้ำเด้อลูกด้า ไปเอาเก้าอี้ไปนั่งพุ่นก่อนนี่ล่ะไปเก้าอี้ไปนั่งพุ่นก่อนลูกห้ามโกนใส่น้องดังๆเด้อลูกเด้ออย่าโกนอย่าโกนเสียงดังลูกเวลาโกนก็หูจักโกนประหยัดแน่ ไปเขียนไว้ลูกซื้อหยังมาเขียนไว้เด้อลูกเด้อ คันบ่เบิกเงินจักเทื่อแม่ก็สิเอาแม่ก็สิ
เบิกมื้อนี้แหละค่ะแม่
ได้ยินบ่คันบ่เบิกแม่ก็สิทำท่าเฮ็ด เฮ้อคันบ่เบิกแม่ก็สิเฮ็ดทำท่าหูทวนลม บ่ได้ยินบ่ได้ซื้อเออ เฮ้อคือบ่เอาเก้าอี้นี่ไปนั่งให้มันนอนสบายพุ่นน่ะ เนี่ยเอาเนี่ย เออไป นั่งให้มันสบายลูก แกนั่งหันมาทางนี้ซะตัวลูก ยี่ละแกนั่งหันมาทางนี้ซะตัวลูกมันสิได้พิงตรงนั้น เออบัดยามหลับมันสิได้กลนใส่น้องลูก โอเค อืมไปอย่าจมลูกอย่าจมเออห้ามจมลูกห้ามจมเดี๋ยวเงินเดือนก็สิได้ขึ้นแล้ว ปีหน้าเงินเดือนก็สิขึ้นให้อีกนั่น คันอยู่กับแม่ฮอดแม่ได้ยินบ่คันอยู่กับแม่ถึงร้อยยี่สิบปีอีกก็ขึ้นเบิ่งเอาขึ้นปีละพันปีละพันอีโอ้โธ่คันหม่องอื่นนี่เขาเจ้าบ่ขึ้นปีละพันเด้เนาะเอออยู่โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีขึ้นให้ปีละพัน โอ้คือสิได้หลายเถอะวะ เออเฮ็ดดีเด้อลูกเด้อการทำดีได้ดีเนาะลูกเนาะแม่ประกาศออกสื่อพร้อมเด้อลูก เออแม่ประกาศออกสื่อพร้อม <laughs> โอเคเนาะลูกเนาะเอาพร้อมกันมาอีกรอบนึงลูกเอากระมังออกไม้ก่อน เอาออกไม้ก็ลูกให้มูเข้าใจน้ำเด้อลูกนะ เอาออกไม้ลูกเขาเขาย้ำคิดย้ำทำมันยังเฮ็ดเขาอย่างลูก มันยิ่งทำให้เราเก่งดึงขากางเกงลงก่อนลูกซุ้มนี่ดึงขากางเกงลงก่อน อีหล่าเอาลงก่อนลูกเทื่อละสเต็ปลูกให้มันคล่อง เอาไอ้พี่รัฐก็จำไว้เด้อลูกเด้อจำไว้ลูกหัวหน้าแจ้งอย่าเพิ่งไปเฮ็ดอย่างอื่นลูกเงินบ่ต้องซีเรียสลูกลูกเงินมันน้องอยู่คืออึงอยู่ตอนนี้นะลูกเออบ่ต้องซีเรียสลูก เอาผักวางไว้ข้างนอกก่อนลูกวางไว้ทุกอย่างอีหล่าอย่าเพิ่งเฮ็ดแนวอื่นลูกอย่าเพิ่งเฮ็ดแนวอื่นเขาเก่งแล้วเขาอย่าเพิ่งเฮ็ดแนวอื่นเอาขาลงก่อนลูกเอาขาลงให้มันเป็นสเต็ปเอื้อยสิได้เบิ่งน้ำลูกเพราะว่าเอื้อยเพิ่งมาเอื้อยเพิ่งมาเอื้อยก็สิได้เบิ่งน้ำกันลูกเวลาเขาลงนวดสิได้นวดน้ำกันนั่งเลยลูกสมมุติว่าลูกค้ามาอีหล่าจำไว้อีหล่าเขียนตรงนี้ไว้ลูกอีหล่าเขียนไว้ เอ่ออันที่หนึ่งล้างเท้าล้างเท้าดิเขาคิดเงินบ่ลูก ไม่คิด เป็นด้านอย่างลูกด้านบริการถ้าลูกค้ามาถึงปุ๊บอีหล่านึกถึงเจ้าของย่างเขาล้านแล้วอยากไปนวด บังเอิญว่า บังเอิญว่า หมอบ่ทันว่างหมอเหลือเวลาอยู่อีกจักประมาณจักห้านาทีหรือสิบนาทีนะลูกลูกก็ให้เขาเจ้าแซ่หยังไปก่อนแซ่เท้าไปก่อน เนาะเจ้าของเขาจะแท้แบบหยัง เจ้าสมมุติว่าเจ้าของร้านสมมุติว่าอีหลาอีหลารัดเป็นเจ้าของร้าน ลูกน้องกำลังนวดอยู่ เออเพราะว่าทุกคนจะเป็นเจ้าของร้านเอง เขาเป็นเจ้าของร้านนะลูกบริการเขาเจ้าไว้ บริการเขาเจ้าไว้ก่อนเด้อลูกเด้อบ่เป็นหยังค่ะลูกน้องกำลังใกล้สิแล้วแล้วเหลือเวลาอยู่อีกห้านาทีเจ้าของร้านก็ไปเตรียมหยังมาลูกเตรียมกะละมังที่มีหยังลูกกะละมัง มีน้ำอุ่น เอาสบู่แช่ไว้เลยลูกให้สบู่มันผุผุ เนาะแล้วก็มีหยังอยู่มีมะกรูดแล้วก็กะละมังอีกใบหนึ่งเอากะละมังอีกใบหนึ่งมีน้ำแข็งมีน้ำแข็งแช่ไว้ก่อนลูก น้ำแข็งใส่ไว้ก่อนเด้อลูกเด้อน้ำแข็งใส่ไว้ก่อนโอเคเนาะเอาน้ำแข็งทิ่มไว้ก่อนลูกทิ่มน้ำแข็งไว้ก่อน ส่วนเฮาสิล้างเสร็จน้ำแข็งก็ละลายพอดี แม่นบ่เอาพอลูกค้ามาถึงเสร็จปุ๊บอ่ะเนี่ยเฮาก็ให้ลูกค้านั่ง ให้ลูกค้านั่งอันนี้บ่แม่นเก้าอี้นวดเป็นเก้าอี้นั่งแบบจังซี่ธรรมดาซื่อๆแต่เฮาสมมุตินะโรงเรียนเฮามีน้ำสมมุติลูกสมมุติพอลูกค้านั่งเสร็จปุ๊บอีหล่าก็เอาผ้าปิดหยังเจ้าของปิดตักตัวเองสมมุติว่าเจ้าของเป็นร้านนี่เจ้าของร้านนี่นี่ลูกเจ้าของร้าน ถ้าเจ้าของร้านจับเนี่ยเขาภูมิใจบ่ลูก ภูมิใจ แม่นบ่ความภูมิใจมันจะเกิดเดี๋ยวลูกนะป้าเจ้าของร้านยังหน่อยก็ยังมา take care เฮา แต่กันมีพนักงานมีคือแม่จังซี่น่ะล่ะเด้ยอันเฮ็ดแทนแม่เด้ออีหล่าเด้อเพราะว่าอีหล่าเป็นหยังทุกอย่างของโรงเรียนลูก เป็นหมดทุกอย่างของโรงเรียนตอนนี้พี่รัฐเริ่มหัวใจสิวายแล้วแต่พอมันเข้าที่หัวใจก็สิเซาวายมันบ่อีหล่าตอนนี้ซื้อนักเรียนก็สบายแล้วนั่นสบายแล้วลูกเนี่ยสบายทุกอย่างแล้ว อีหล่าก็เอาผ้าไปปิดตักข้าเจ้าผ้าพื้นใหญ่ไปปิดตักข้าเจ้า ผ้าพื้นใหญ่ปิดตักข้าเจ้าแล้วลูกด้านหนักหนักลูกหนักหนัก แล้วอีหล่าก็เอามือซ่อนโอ้ยยกมือไหวยังยกมือไหวยังห่วยบ่ยกมือไหวบ่ได้ดิลูกลูกสิเขาเจ้าของขออนุญาตล้างเท้านะคะ ให้ใช้คำว่าขออนุญาตล้างเท้า โอเค เอาไปยกตีนคืนหามหาวนอนพี่รัตหามหาวนอนลูก เออดึงกะละมังเข้าไปดึงกะละมังที่มีท่องน้ำลูกกะละมังที่มีน้ำอุ่น มีมะกรูด แม่นบ่มีสบู่เอาเปิดปะนี่พร้อมกันปะเนี่ยเปิดหนึ่งดึงหนึ่งเปิดสอง ดึงสองเปิดสามดึงสามสอดเปิดสี่สอดเข้าไปหลายๆลูกเอาไปเปิดอีกครั้งหนึ่งว่าพร้อมกัน เปิดหนึ่งดึงหนึ่งเวลาเป็นว่าลูกค้าบ่เป็นจังซี่เด้อลูกเด้อเป็นตัวเองเข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะเป็นว่าลูกค้าอีหล่าบ่เป็นจังซี่เด้อลูกเด้อลูกค้าสิให้เฮาลูก <laughs> เขาต้องเป็นให้มันเร็วๆเอาเอามือยกตีนตีนแซ่ลงไปลูกตีนแซ่ตีนแซ่น้ำลงไปแซ่ปั๊บบีบนิ้วปั๊บ นับไปที่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า นิ้วและหนึ่งของเรา เออไปกลางไปที่ไหนลูก หนึ่งสองสามสี่ห้า กลางของเราเพราะว่าเขาบอกเอาตัวเขาไปเปรียบเทียบของอื่นลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ของเราหอบหอบน้ำหอบน้ำหอบน้ำถึงสี่กำลงหนึ่งอีหลาจะเร็วลูกหอบน้ำบอกพร้อมลูกถึงสี่กำลงสองเวลาไปเฮ็ดงานค่อยเร็วลูกเวลาเรียนให้มันเข้าใจลูกกำลงสามเอาสามเทื่อพ่อสามเทื่อพ่อถูสบู่ใส่มือถูสบู่ใส่มือเออคือเก่าบ่ลูกคือเก่าบ่แม่คือเก่าบ่แม่คือเก่าเนาะลูกเนาะเพราะว่าแม่คือผู้เก่าเด้อลูกเด้อแม่ก็คือแม่เฒ่าแล้วก็เฒ่าไปนาลูกมีแต่สิเฒ่าไปนาเออคันพี่รัฐไม่อยู่นะแม่ไปตลอดมันก็อาจจะได้บ้านหลังนี้ก็ได้รัฐเขาวางสิล่ะลูกกฎหมายต่างประเทศแม่ใส่กฎหมายต่างประเทศคนที่ดูแลจะได้มรดกว่าซั่น เออ เพราะว่าแม่บ่มีลูกแม่นบ่ลูกเนาะเออบ่ต้องซีเรียสไอ้อ้อยได้ยินไอ้อ้อยบอกบ่ได้อ้อยสิเอาเองว่าซั่นไอ้อ้อยมันสิแย่งไอ้รัฐว่าซั่นว่า เอา ถูสบู่เสร็จปุ๊บหอบสบู่ลูกหอบสบู่หอบสบู่เออสบู่ที่ถูใส่มือลูดลงคือเก่าลูกให้มันสบู่เกิดหลายๆเด้อลูกนะไปพร้อมกันลูกหอบสบู่สองสบู่กับน้ำลูกสบู่กับน้ำโอเคบ่อีหล่ะโอเคบ่อย่าตบมือเด้อลูกนะมันสิเข้าตาเจ้าของมันสิเด่นเข้าตา โอเคเนาะเอาเสร็จเรียบร้อยหยิบมะกรูดแผ่นเดียว เอาจุ่มหยังลูกจุ่มหยังเออจุ่มเกลือสปาคัดเข้าไปในร่อง ร่องก้อยและนาง ร่อง เออ กลางและนาง กลางและชี้ชี้และโป้งจกมาดิลูกเอาจกก็ลูกจกโป้งจกร่องก็ลูกเอานิ้วโป้งจกเข้าไปร่องโป้งจุ่มเกลือน้ำเนยจักหน่อยนึงก็ดีได้ลูกเกลือเท่าไหร่เออจกต่อเออเอาเกลือจุ่มน้ำลูกเกลือจุ่มน้ำเออ เออเทบ่ลูกเอาจุ่มเกลือจุ่มเกลือขัดทั้งนอกไม่ได้ขัดทั้งนอกขัดทั้งนอกหนึ่งกลางสี่ด้านนอกจุ่มเกลือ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 หลังเท้าหลังเท้าเออสี่กลางหนึ่งจุ่มเกลือจุ่มเกลือจุ่มเกลือด้านใน ด้านในเออหยิบมะกรูดสองอันจุ่มเกลือหยิบมะกรูดสองอันจุ่มเกลือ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 หลายๆเอาขัดเขตสะท้อนขัดเขตสะท้อนมาเนี่ยเขตสะท้อนเออพร้อมกันมาเนี่ยเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงหนึ่งเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่อีหลาจะบ่เป็นตะตุ่มด้านนอกลูกอีหลาบ่เป็นตะตุ่มด้านนอกเขตสะท้อนอยู่ตรงไหนลูก เอาไหมลูกงูบ่เข้าใจเขตสะท้อนเขตสะท้อนมันต้องต้องเข้าไปลึกๆลูก เออเอาไหมจุ่มเกลือไหมให้มันถึกให้มันถึกแล้วลูกนะถ้าสักจะทำใครก็ทำเป็นลูกเข้าใจความหมายบ่เอาเข้าไปลึกๆลูกเว้าพร้อมกันเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงหนึ่งเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงกลางเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงสี่จุ่มเกลือจุ่มเกลือเอาเส้นตะตุ่มด้านนอกมาดิลูก ตุ่มด้านนอกกับตุ่มใน ตุ่มนอกและตุ่มในสี่ตุ่มนอกและตุ่มในกลางตุ่มนอกและตุ่มในหนึ่งจุ่มเกลือจุ่มเกลือ สันนะแข้ง สันนะแข้งหนึ่งสันนะแข้งกลางสันนะแข้งสี่สี่จริงๆ แล้วก็จุ่มเกลือจุ่มเกลือ จุ่มเกลือเขตสะท้อนเขตสะท้อนจากซีลูก จากซีเขตสะท้อนอยู่ตรงไหนลูกเข้าไปลึกๆเออแล้วก็ลงไปเขตสะท้อนกลางเว้าน้ำลูกมันจะจำได้ลูก เออแล้วก็ลงไป เอาจุ่มเกลือขัดส้นเท้าขัดส้นเท้าได้หลายจุ่มเกลือขัดส้นเท้าเออแล้วก็จุ่มเกลืออีกไปข้างนั้นบ่เนี่ยจุ่มเกลือไปข้างนั้นบ่เนี่ยลองโป้งหรือจะเอาลองก้อยก่อนลูกเอาเอาโป้งและชี้ ชี้และกลางกลางและนางนางและก้อยจุ่มเกลือจก จกเข้าไปในร่องก้อยอ่าจกเข้าไปในร่องก้อยให้มันต่อเนื่องลูก จกกระล่องกลางและนาง กลางและชี้กลางและโป้งจับปะกุดสองอันจุ่มเกลือ เอ่อขัดด้านนอก ด้านนอกก่อนลูกด้านนอกเอ่อนอกขึ้นไปก่อนลูก แล้วก็มาเป็นหลังเท้าจากซีลงมา แล้วก็ ด้านในจุ่มเกลือสองมะกรูดมาเนี่ยจุ่มเกลือสองมะกรูดเขียดสะท้อนขึ้นไปบัดนี้ลูกเขียดสะท้อนขึ้นไปเขียดสะท้อนขึ้นไปลูกเว้าน้ำเขียดสะท้อนของท้องน้อยกลุ่มที่นั่งอยู่น่ะเว้าซอยกันเว้าลูก เออขึ้นไปลูกขึ้นไป เออแล้วก็ไปถึงซี เอาจุ่มเกลือบัดนี้ตุ้มตะตุ้มลงลูกจุ่มเกลือตะตุ้มลงบัดนี้เอาตะกุมลง ตุ่มนอกตุ่มในสี่ตุ่มนอกตุ่มในกลางตุ่มนอกตุ่มในหนึ่งเอาจุ่มเกลือก็ลูกจุ่มเกลือเกลือเท่าไหร่ลูกสันตะแข้งอ่าสันตะแข้งหนึ่งสันตะแข้งกลางสันตะแข้งสี่สี่จริงๆเอาจุ่มเกลือจุ่มเกลือจุ่มเกลือเออจุ่มเกลือแล้วก็เขียดสะท้อน เขียดสะท้อนจากซีลงมาลูกเขียดสะท้อนจากซีลงมา เขียดสะท้อนลงมากลางเออลงมากลาง เออลงมาลงมาลูกบัดนี้หยิบสบู่กับแป้งลูกหยิบสบู่กับแป้ง ถูสบู่ให้เป็นยังลูกถูสบู่แห้งๆถูให้มันเป็นฟองแห้งๆหนึ่งสองสามสี่ห้าเว้าน้ำลูกมันสิจบเป็นลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า ยกตีนขึ้นยกนิ้วตีนขัดนิ้วตีนก็ลูกขัดถูไปทั้งก้อยทั้งนางลูกทั้งก้อยทั้งโป้งเออให้เว้าน้ำโป้งถึงก้อยหนึ่งโป้งถึงก้อยสองโป้งคือสลับไปสลับมานะลูกเออแล้วก็มาด้านนอกมาด้านนอกถูยาวขึ้นสี่หนึ่งถึงสี่ก็เอาไปไปไปหลังเท้าลูกตามร่องนิ้วเลยลูกตามเส้นนิ้วโอเคบ่เว้าน้ำลูกเออแล้วก็ไปด้านในไปเนี่ยไปด้านในพร้อมกันลูกเว้าพร้อมกันมันสิได้นั่นลูก เออแล้วก็ไปเน้นส้นเท้าได้หลายลูกเน้นส้นเท้า เออแล้วก็ขัดสบู่อีกเทื่อนึงขัดสบู่อีกเทื่อนึงใส่มือลูกแล้วก็ไปล่องทั้งพุ่นให้มันเป็น step เด้อลูกนะถ้าเป็น step มันจะยังลูกมันจะดูสวย เอาว่าพร้อมกันมาเนี่ยโป้งก้อยนะโป้งก้อยเข้าไปนั่นแหละถูควง เออเป็นน่ะเอาแล้วก็มาด้านในยาวคืน ด้านในยาวคืนลูกแล้วก็หลังเท้าล่องนิ้วเออล่องนิ้วลูกทุกนิ้วทุกร่องลูก ให้มันเป็น step ลูกอีหลาถูแห้งๆลูกถูเร็วๆแล้วก็ด้านนอกไปเน้นตรงส้นเท้า แล้วก็วางแปรงลงในน้ำด้วยลูกวางแปรงลงในน้ำหอบน้ำขึ้นบัดนี้ลูกหอบน้ำละขึ้นล้างที่ขัดออกเว้าน้ำลูกล้างที่ขัดออกหนึ่ง ล้างที่ขัดออกสองลงไปลงไปทางใต้น้ำเด้อลูกนะล้างที่ขัดออกสามลงไปทางใต้บัดเนี่ย ลงไปทางเขียดสะท้อนนะลูก ล้างเออมันสะอาดสันตีนสันตีน สันตีนดันกระมังออกมา ดันกระมังออกมานอกนอกตีนมาดินอกตีนนอกตีนนอก เอาไปเข้าไปเลยนอกเว้าน้ำนอกเท้าเออต้องนอกมันไว้บ่ซั่นมันสิตายลูกเออเห็นบ่ทุกมือปลาหมึกก็มีนอกเนาะเออนอกไว้ลูกหอบขึ้นไปคือเก่าหอบล้างให้สะอาดอีกรอบด้วยน้ำเย็น หนึ่ง ล้างให้สะอาดอีกรอบด้วยน้ำเย็นสอง ประมาณจะหานาทีแล้วลูกนะอย่าเกินหานาทีเข้าใจความหมายนะลูกเนาะ อย่าเกินหานาทีนะลูกนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยสั้นตีนสั้นตีนลูกสั้นตีน ดันกระมังออกมา ดันกระมังออกมาลูก เอาตีนไปวางใส่ตักเอาตีนลูกค้าไปวางใส่ตักผ่าปิดแต่ละข้างผ่าปิดแต่ละข้างลูกผ่าปิด เอ่อผ่าปิดให้ถึงนิ้วตีนนะลูกนะกำนิ้วตีนแบบนี้เลยกำสองมือยังสิเลยลูกยืดตัวเองขึ้น กำ กำ กำโน่ผ่าปิดตีนว่าแม่นปิดสองตีนลูกปิดตีนละข้างลูกตีนละข้างมันจะเฮ็ดยากลูกเออเอากำมาเนี่ย กำนิ้วตีนกำยังสิลูกกำบีบแห้งๆยืดตัวเองขึ้นยืดหลังขึ้นลูกเออกำหนึ่งลงลงมากำกลาง กำกลาง กำสี่เอาผ้าอีกพื้นนึงไปปิดยาวมืออย่าออกจากลูกค้าลูกปิดยาวกำจากหนึ่งขึ้นไปปะเนี่ย กำจากหนึ่งขึ้นไปหรือเออกำจากหนึ่งกำหนึ่งกำกลางกำสี่ แล้วก็อย่าลูบนะลูกนะเส้นเลือดในเส้นเลือดดำจะแตกกำกลับลงมา กำกลับลงมาลูกกำกลับลงมา ลงไปจนถึงปลายนิ้วเลยลูกไปถึงปลายนิ้วแล้วก็ดึงก้อยและก้อยแขนตึง เอ่อพิงเก้าอี้ไปลูกมันจะได้บ่ปวดหลัง เอ่อตรงนี้อย่าเกิน อย่าเกินฟังคันสมมติว่าหมอนวดบ่ทันเสร็จ อีหล่าฟังได้คันหมอนวดอยู่ที่ร้านเฮานวดบ่ทันเสร็จลูก อีหล่ากะจักสิบนาทีคือเล่นอยู่นี่แล้วลูกลูกค้าเกิดหยังลูกค้าก็สิบ่กล้าหนี เพราะว่าเสียตีนแล้วเด้นวดฟรีๆซื่อๆผู้ใดสิกล้านวดบ่ลูกบ่แม่นบ่แล้วเอาผ้าออกลูกเอาผ้าออกเอาผ้าออกลูกค้าก็สิบอกว่าคุณหมอ นวดไทยเท่าใด คุณหมอนวดเท้าเท่าใด นั่นเขาก็แนะนำต่อได้เลยแต่ก็บ่เป็นหยังคันบ่นวดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆแต่ในใจบ่แม่นเอาผ้าวางลงลูกผ้าวางทั้งสองผืนแล้วก็เอาตีนลูกค้าไปวางอันขอโทษเนาะค่ะลูกค้าหมออันเสร็จพอดีนั่น เออโอเคบ่ลูกอ่าโอเคแล้วก็ยืนขึ้นเอาผ้าออกจากตักลูกค้า แล้วก็เอาแขนให้ลูกค้าคอง เออแล้วก็เชิญลูกค้าเข้ายังลูกเข้าห้องนวดเอาลูกค้ามานวดเท้าหมุนเก้าอี้ลูกหมุนเก้าอี้ หมุนเก้าอี้เลยตรงนี้โอบ่ลูก ตรงนี้โอบ่ เอาถ้าโอย่องเจ้าของก็ลูกย่องย่องเจ้าของหนึ่งสองสาม ไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนลูกหันกลับขึ้นมาทางแม่ก็ลูกนั่งก่อนนั่งนั่งคอมเก้าอี้เลยลูกนั่งคอม นั่งคอม นั่งคอมเก้าอี้เลยลูกอีหลาจุ่มนี่ก็นั่งลงลูกนั่งลงกะละมังก็ไว้แบบนี้แหล้วลูกเขาค่อยมาเจ็บ ค่อยเจ็บอย่าไปเจ็บต่อหน้าลูกค้า โอเคบ่ลูกโอเคบ่ อย่าไปเก็บต่อหน้าลูกค้าเด็ดขาดเด้อลูกเด้ออย่าไปเก็บของต่อหน้าลูกค้า เขาก็วางไว้จังซี่ก่อนจนกว่าลูกค้าจะเข้าในห้องเสร็จเรียบร้อยลูกค่อยหันกลับมาหยัง ค่อยมาเก็บอย่าไปถาแต่ลูกน้องคือแม่ลูก คันถาแต่ลูกน้องคือแม่เนี่ยลูกน้องก็สิหัวหยัง หัวปั่น แต่บัดนี้พอลูกน้องหัวปั่นบัดเนี่ยมันก็จะเกิดหยังลูกน้องก็จะเก่ง เนี่ยคือแม่เนี่ยลูกสมัยก่อนพวกแม่อยู่เนอะลูก พวกแม่อยู่เนอะลูก ตอนไปอยู่เชียงใหม่ แม่ก็อยู่กับเจ้าหัวแก้ว ตอนแม่อยู่กรุงเทพ แม่ก็อยู่กับคุณอัศวินอิงคกุลเจ้าของโรงแรมนะลูก อยู่กับพวกพี่ตุ๊กดวงตาตุกมณี แม่ถึงติดนิสัยของความขยัน เนี่ยแม่ถูกเคสทั้งสี่คือพวกลูกหมดทุกอย่างลูก เนี่ย ถ้าแม่บ่ถูกฝึกจังซี่ แม่ก็ไม่เก่ง ลูกเข้าใจยัง นี่แหละลูกมาเรียนก็คือแม่อยู่วงการนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยสิ่งที่แม่กำลังมาสอนลูกเนี่ยลูก เข้าใจความหมายเนอะลูกเนาะเพราะฉะนั้นนะลูกนะไปใส่กระซางพยายามเอาสิ่งที่ดีๆของโรงเรียนไป สิ่งใดที่บ่ดีอีหลาอย่าเอาไป โอเคเนาะลูกเนาะ โอเคเดี๋ยวลูกนะสำหรับมื้อนี้คลิปล้างเท้าอย่างเดียว เวลาไปล้างลูกค้าอย่าเกินกี่นาทีลูกห้าถึงสิบนาที ช่วงระหว่างรออย่างรอหมอ รอหมอนวดเสร็จ ถ้ามีหมออยู่แล้วให้หมอล้าง ให้หมอล้างก็คืออย่าเกินจากนาทีลูกอย่าเกินสาม ถึงห้าเอา คือเอาเปรียบนอ ถ้ามีหมอ
ถ้ามีหมอ
ฟังคำว่าถ้ามีหมอ
เกินห้าที
เออถ้าบ่มีหมอ ฟังคำว่าถ้าบ่มีหมอ อย่าเกินห้าถึงสิบช่วงระหว่างรออย่างรอหมอ คือจังแม่ยังเสร็จนะลูกสมมุติว่าแม่เปิดร้าน แม่ถึงจะเป็นเจ้าของร้านง่ายปานใดก็สร้างลูกแต่เราต้องทำให้ได้ เพื่อรออย่างเพื่อรอลูกน้อง เข้าใจความหมายบ่ เราจะต้องเป็นทุกอย่างถ้าเขาบ่เป็นทุกอย่างนะลูก ลูกน้องก็จะมาอย่างเขาได้ลูก ลูกน้องก็จะดูถูกเขาได้เฮ้ยน่าเจ้านายว่าเป็นแม่นบ่อีหล่ะถ้าเจ้านายว่าเป็นลูกน้องตัวได้ จำไว้เด้อลูกนะเพราะฉะนั้นเราเรียนไปเป็นเจ้านายให้กับตัวเอง โอเคแล้วลูกเนาะเอาสำหรับมื้อนี้หนึ่งสองสาม เอาซ้อนเจ้าของเด้ดื่มน้ำปัสสาวะฉันก่อนลูก ไป
ไปดื่มน้ำปัสสาวะ